เอาใช่ไหมนะเอาเจะใส่ให้เหรอน้ำตกน้ำตกนุมน่มๆบีะนาวเลยครับผม สวัสดีเพื่อนเพื่อนครับวันนี้เจอกับน้ำเหนือเหมือนเดิมครับผมอ่าวันนี้น้ำเหนือมีเมนูทํากินตอนเย็นอ่าเป็นเมนูทางทางภาคเหนืออีกเมนูหนึ่งเนาะครับเนาะก่อนที่จะไปรับชมผมขอฝากเพื่อนใหม่นะครับถ้าใครเข้ามามาที่บ้านน้ำเหนือเนาะก็จะนิ่งๆหน่อยนะครับ เย็นหน่อยเดี๋ยวผมขับมอเตอร์ไซค์ตามไป <c oughs> อีก็อาจจะสามวันถึงสองวันถึงห้าวันถึงครับโอเคผมจะค่อยๆขับไปนะครับใจเย็นนะครับแต่ไปถึงทุกทุกบ้านแน่นอนครับผมเดี๋ยวผมไปเอาของไปส่งเนาะครับมาดูว่าวันนี้เป็นเมนูอะไรเป็นเมนูของทางบ้าคเหนืออีกเมนูหนึ่งที่ว่าอร่อยมากเหมือนกันครับโอเคครับมารับชมเลยครับ คเพื่อนๆเมนูเราวันนี้จะทำผ้าแตงผ้าแตงใส่เนื้อย่างครับเป็นสูตรทางเนือแต่เราใช้ต้องใช้แตงใหญ่อย่างนี้นะครับแตงใหญ่เดี๋ยวเราไปปอกปอกเปลือกออกวันนี้ทำสองลูกพอกินสองคนครับมาดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับเนาะก็จะมีหลากก็จะมีแตงอยู่แล้ว แล้วก็จะมีตะไคร้ครับผมแล้วก็เนื้อนี่เนื้อวัวเดี๋ยวเราเอาเอาไปย่างย่างนี่มันหอมครับผมอ่าแล้วก็มะนาวแล้วก็พริกครับพริกสดแล้วก็จะเป็นหอมดวนครับหอมดวนหอมดวนหรือว่าสารเน่เนาะแล้วก็ผมจะใส่จะใส่ เอต้นผักชีนิดนึงครับผมแล้วก็น้ำปลาแล้วก็กระบาเรื้อเหมือนเดิมครับุงตามเดิมชอบอันนี้ไม่ว่ากันนะครับโอเคก่อนที่จะเอาเนื้อไปอย่างก็น้นำปลานี่แหละใส่นิดนึงครับใส่น้ำปลาปแล้วโอเคถาดเราก็แดงแล้ว เนื้อเราย่างให้ให้พอแบบให้มันเป็นแบบน้ำตกนิดๆอย่าย่างให้แห้งนะไม่งั้นมันแข็งโอเคครับถ้าไปยืดไปจนเหนื่อยก็รอดไปเลยแล้วก็จะเอาถังโฟมไม่ใส่ไปก็ <laughs> นี่น่าจะได้แล้วครับพอๆแบบ น้ำตกน้ำตกนุ่มๆครับผมประมาณนี้แหละอยา่าไปย่างแห้งนะ <I 'm S 1> เดี๋ยวมันจะแข็งกินไม่อร่อยเนืนเน้อเราก็ย่างมาเรียบร้อยแล้ว <subconscious ly> ย่างประมาณนี้แล้วครับ<น>ให้มันทิช่ำ ประมาณนี s. <S ้แหละนี่ผมที่ผมลืมบอกเพื่อนๆไปก็จะมีมะเขือเทศหน่อยๆนะแล้วก็หอมแดงโทษทีเพื่อนๆลืมไปน้ำเลยยอตเตครับ I, to I'm get I won't give up Still gonna fight until I've won They say I'm way too obsessed And I've got nothing left And I'm not quite there I I will not let them win I will stop till the end No I'm not Uh เรามาปรุงกันเลยครับผมขนับแรกใสย่ยเกลือนิดหน่อยครับใส่เกลือลงไปแล้วก็ชูรสนิดหน่อยน้ำปลาประมาณสองถ้นโตครับใส่น้ำปลาไปาคนชิมคนชิมนะครับ ถ้าจืดอะไรจางอะไรก็เติมน้ำปลาเติมเกลือเติมชูรสแล้วแต่ชอบครับผมครับทีนี้มีมะนาวเลยครับผมใส่มะนาวลงไปแล้วแต่คมชอบครับเกลียงมากเกลียงน้อย ใส่ของเราลผัก,กนะครับเ,เบสแล้วแน่ักใส่แนกนครับผมใครชอบเผ็ดก็เพิ่มพริพนะแค่นี้ผมว่าก็เผ็ดแล้วนะคะรับเผ็ดมากนะ โอ้โหมีเพื่อนกินสามคนสี่คนครับกับแก้มก็ได้กับข้าวก็ล้ำก็อร่อยครับโ <Okay. S 1> อเคยังไงหนาวเหนือก็ฝากเมนูผ้าแตงนเนาะผ้าแตงใส หรือว่าผ่าแตงเส่กินเนาะตางเหนือเขาจะอุ้ยเนาะข้าแตงใส่เนื้อน่ากินไหมครับเพื่นอนครับโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนาวเหนือด้วยนะครับถ้ามีเมนูอะไรแนะนำเดี๋ยวผมจะ นำผลไปเพื่อนๆได้ตลอดครับผมครับยังไงวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมขอตัวลานข้าวก่อนครับ